เช็คล่วงหน้า ตารางบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้อะไรกันบ้าง มาฟังเลย
ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว สามทีวี เอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว สามทีวี ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว สามทีวี ได้แล้วที่ ไลน์ แอดสามารถสแกน คิว อาร์ Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว สามทีวี หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า แอท เจ็ดแปดสอง อี เอฟ แอล ยู แอล แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว สามทีวี ได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับข่าว สามทีวี ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาอัปเดตนะคะ ตารางเงินเข้าเดือนใหม่นะคะ ก็คือเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะสำหรับผู้ที่มีบัตรคนจนนะคะ หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ซึ่งความช่วยเหลือรายการสุดท้ายนะคะ ก็ได้โอนครบแล้วนะคะ ในวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเดือนหน้านะคะ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีความช่วยเหลืออะไรบ้าง แล้วก็เงินเข้าวันไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวมาเช็คไปพร้อมๆกันในคลิปนี้ได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับตารางเงินเข้านะคะ ของบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็จะมีทั้งหมด หก รายการด้วยกันนะคะ ในจำนวนนี้นะคะ มี สอง รายการที่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะ จะมีรายการอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะ ตั้งใจฟังกันดีๆ ฟังให้จบด้วยนะคะ อ่า มาเริ่มรายการแรกเลยนะคะ ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็จะมีค่าเดินทางนะคะ ด้วยรถโดยสารสาธารณะนะคะ ตัวนี้นะคะไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะ ค่ารถโดยสารนะคะ รถประจำทางขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่ารถเมล์ขสมกนะคะ รวมไปถึงรถไฟฟ้านะคะ ก็จะโอนให้ ห้าร้อย บาทต่อคนค่ะ ต่อเดือนนะคะ ซึ่งได้รับเฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนในกรุงเทพนะคะ แล้วก็ หก จังหวัดปริมณฑลได้แก่ นนทบุรี ปทุมธานี อยุธยา สมุทรปราการ สมุทรสาคร และนครปฐม แล้วก็มีค่ารถโดยสารบขสนะคะ หรือว่ารถทัวร์บขส ตรงนี้จะได้ ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ผู้ถือบัตรคนจนนะคะ จะได้รับสิทธิ์ทุกคน และใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งค่ะ แต่ไม่เกินวงเงินที่กำหนดนะคะ โดยนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็บัตรประชาชนไปขอรับสิทธิ์ได้ที่จุดจำหน่ายตั๋วโดยสารบขสค่ะ แล้วก็มีค่ารถไฟนะคะ ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ผู้ถือบัตรนะคะ จะได้รับสิทธิ์ทุกคนเช่นกันนะคะ แล้วก็ใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะคะ แต่ไม่เกินวงเงินที่กำหนดนะคะ ก็คือ ห้าร้อย บาท โดยสามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ แล้วก็บัตรประชาชนไปขอรับสิทธิ์ได้ที่จุดจำหน่ายตั๋วโดยสารรถไฟนะคะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นวงเงินช่วยเหลือค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น สินค้าเพื่อการศึกษาและวัสดุการเกษตร ในร้านค้าธงฟ้าประชารัฐและร้านค้าอื่นๆนะคะ ที่กระทรวงพาณิชย์กำหนด ซึ่งผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ หรือว่าบัตรคนจน จะได้รับวงเงินทุกคน และใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนด และไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะ ก็ผู้ถือบัตรที่มีรายได้น้อยกว่า สามหมื่น บาทต่อปี จะได้รับวงเงิน สามร้อย บาทนะคะ ต่อคนต่อเดือนในการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ส่วนผู้ที่ถือบัตรที่มีรายได้ระหว่าง สามหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาทต่อปี ก็จะได้รับวงเงินในการซื้อสินค้านะคะ สองร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ตรงนี้นำไปรูดซื้อที่ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐนะคะ กดเป็นเงินสดไม่ได้เนาะ แล้วก็รวมไปถึงวงเงินช่วยเหลือค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นนะคะ ที่เพิ่มเติมให้อีก ห้าร้อย บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือนนะคะ ก็เป็นไปตามของโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ที่ผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรี หรือว่าครม.แล้วนั่นเอง โดยจะเพิ่มวงเงินค่าซื้อสินค้านะคะ ให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ หรือว่าบัตรคนจนทุกคน จำนวน ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ ตั้งแต่เดือนตุลาคมจนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็เข้าพร้อมกันเลยในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะคะ ตรงนี้นำไปรูดซื้อสินค้านะคะ กดเป็นเงินสดไม่ได้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นเงินส่วนลดนะคะ ค่าซื้อก๊าซ แอล พี จี หรือว่าก๊าซหุงต้มค่ะ สี่สิบห้า บาทต่อคนนะคะ ต่อ สาม เดือน โดยผู้ถือบัตรก็จะได้รับทุกคนนะคะ แล้วก็สามารถใช้สิทธิ์ได้นะคะ ด้วยการนำบัตรไปซื้อก๊าซกับร้านค้าที่ร่วมรายการกับกระทรวงพลังงาน ใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะคะ ภายในระยะเวลา สาม เดือน แต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนด และก็ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้เช่นกันค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือ เงินที่จะเข้าในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ ส่วนในวันที่สิบแปดพฤศจิกายนนะคะ ก็มีเงินเข้ามาเพิ่มอีกเด้งหนึ่งนะคะ ก็คือ จะเป็นค่าน้ำประปาฟรีหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ที่ได้รับสิทธิ์ก็คือจะเป็นครัวเรือนที่ใช้น้ำประปานะคะ ไม่เกินเกณฑ์เดือนละหนึ่งร้อยบาท แล้วก็ต้องไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ผ่านเว็บไซต์นั่นเอง ซึ่งผู้ที่ถือบัตรนะคะ ที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลนะคะ ต้องไปลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ การประปานครหลวงหรือว่ากปนนะคะ ส่วนผู้ที่ถือบัตรนะคะ คนจนที่อยู่ต่างจังหวัด ก็ต้องไปลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์การประปาส่วนภูมิภาคค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ แอดมินก็เคยทำคลิปตรงนี้มาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็แปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ ยังไง พ่อแม่พี่น้องก็สามารถไปดูย้อนหลังกันได้นะคะ ทั้งนี้นะคะ เมื่อบิลค่าน้ำมานะคะ ผู้ได้สิทธิ์จะต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อนนะคะ จากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูล แล้วก็ทำการโอนเงินสดให้นะคะ กลับเข้าไปในบัตรคนจนในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกสาม อันนี้นะคะ สามารถนำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมากดเป็นเงินสดใช้ได้เลยนะคะ ส่วนอีกอันนึงก็คือจะเป็นค่าไฟฟรีค่ะ ไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนนะคะ ครัวเรือนที่ได้รับสิทธิ์ก็คือเป็นผู้ที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดนะคะ เดือนละ สองร้อยสามสิบ บาท แล้วก็จะต้องไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เว็บไซต์นะคะ ซึ่งคนที่ถือบัตรคนจนนะคะ ที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลนะคะ จะต้องไปลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ของ การไฟฟ้านครหลวงนะคะ หรือว่ากฟน.ส่วนผู้ที่ถือบัตรที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็ไปลงทะเบียนที่เว็บไซต์ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ หรือว่ากฟผ.นะคะ ทั้งนี้นะคะ เมื่อบิลค่าไฟฟ้ามา จะต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อนนะคะ จากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูลนะคะ แล้วก็ทำการโอนเงินสดนะคะ ให้กลับเข้าไปในบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกสาม ตัวนี้นะคะ สามารถนำบัตรมาใช้กดเงินสดได้เช่นกันค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ให้ชัดเจนเนาะ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ สองห้าหกสาม เงินที่จะเข้าในวันนี้ก็คือจะมีค่าเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะนะคะ ก็ได้แก่ค่ารถเมล์และก็ค่ารถไฟฟ้า ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ ตรงนี้จะได้เฉพาะคนที่อยู่ในกรุงเทพและก็ หก จังหวัดปริมณฑลนะคะ ส่วน ค่ารถทัวร์บขส.แล้วก็ค่ารถไฟตรงนี้ได้กันทุกคนนะคะ สามารถไปขอรับสิทธิ์ได้โดยการนำบัตรคนจนและบัตรประชาชนไปขอยื่นรับสิทธิ์ที่จุดจำหน่ายตั๋วนะคะ แล้วก็จะมีวงเงินช่วยเหลือค่าซื้อสินค้านะคะ ที่ได้กันอยู่แล้วนะคะ จำนวน สองร้อย แล้วก็ สามร้อย บาท รวมไปถึงเงินที่เขาเพิ่มให้เพิ่มเติมอีก ห้าร้อย บาทนะคะ ตรงนี้จะเข้าพร้อมกันเลย รวมเป็นทั้งหมด เจ็ดร้อย บาท แล้วก็ แปดร้อย บาทนะคะ ตามแต่รายได้ที่ลงทะเบียนไป ตรงนี้เข้าในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเหมือนกัน ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะ ตรงนี้สามารถใช้รูดซื้อสินค้าที่ร้านธงฟ้าประชารัฐค่ะ แล้วก็จะมีค่าส่วนลดแก๊สหุงต้มนะคะ ตรงนี้ก็นำไปใช้สิทธิ์กันได้นะคะ ตรงนี้กดเป็นเงินสดไม่ได้เหมือนกัน ก็จะเข้าในวันที่หนึ่งเนาะ ส่วนในวันที่สิบแปดนะคะ เงินที่จะเข้าในวันที่สิบแปดตรงนี้สามารถกดเป็นเงินสดได้สองรายการก็คือมีค่าน้ำประปาฟรีหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อครัวเรือนต่อเดือน ซึ่งจะต้องใช้น้ำไม่เกินหนึ่งร้อยบาทต่อเดือน แล้วก็ไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์ที่เว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะโอนเป็นเงินสดกลับมาให้ในบัตรคนจนนะคะ ตัวนี้สามารถนำไปกดเป็นเงินสดมาใช้ได้เลย แล้วก็มีอีกอันนึงก็คือค่าไฟฟ้าฟรีนะคะ ไม่เกินสองร้อยสามสิบบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะ ตัวนี้ก็ต้องเป็นผู้ที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดเหมือนกันนะคะ ก็คือต้องใช้ไฟไม่เกินสองร้อยสามสิบบาท และต้องไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์ที่เว็บไซต์เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะ สองตัวนี้กดเป็นเงินสดได้นะคะ จะเข้าในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือตารางเงินเข้านะคะ ในเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะคะ สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ หรือว่าบัตรคนจนนั่นเองนะคะ ยังไงก็นำบัตรนะคะ ไปเช็ครายการไปรูดซื้อสินค้าได้นะคะ หากมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวทางเราแอดมินก็จะรีบมาอัปเดตมาแจ้งข่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ทราบในทันทีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะข่าว สามทีวี ก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านไปก่อนนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ เกี่ยวกับคลิปนี้นะคะ มีข้อสงสัยอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ หากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานข่าว สามทีวี กันเอาไว้เยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ข่าวสารดีๆแบบนี้นะคะ ให้กับพ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะคะ ให้ได้รับรู้ข่าวสารนี้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ หรือว่าเข้ามาดูแล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามเลยนะคะ ก็ขอฝากกดติดตามนะคะ กด subscribe นะคะ ช่องของเรานะคะ ให้กับพวกเราข่าว สามทีวี ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางหน้าเพจของ Facebook นะคะ หรือว่าช่องทาง YouTube ช่องทางนี้เลยนะคะ วันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดค่ะ ทางเราก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องเอาไว้ด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ข่าว สามทีวี สวัสดีค่ะ
หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆ นานาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับ แนะนำอย่าทักข้อความไป ถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าระบบข้อความของอ่าข่าว สามทีวี ทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง สองสามร้อยข้อความนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ ขาวโพลนไปหมดเลย แนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับ ข่าว สามทีวี ก็ตอบไม่ไหว คำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว สามทีวี นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว สามทีวี เอาไว้ดีๆนะครับ เช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว สามทีวี เอาไว้เลยนะครับผม แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว สามทีวี เอาไว้เลยนะครับ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆ นานานะครับ เช่น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยา หรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ จะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็ก หรือเป็นเงินช่วยภัยแล้ง เงินเด็กแรกเกิด เงินค่าเทอมลูกนะครับผม สุดท้ายนี้ข่าว สามทีวี ไม่มีอะไรจะขอมากมายครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับ ไม่ที่หนึ่งก็ที่สองที่สามก็ยังดีนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผม ได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ สาธุ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว สามทีวี ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ